นี่คือรายการเพื่อนปรึกษา เป็นรายการที่จะนำประสบการณ์ต่างๆมาเล่าเรื่องร้อยเรียงเรื่องราวให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ฟังครับ
สวัสดีครับผมแอดมินเพจเพื่อนปรึกษาครับวันนี้ผมอยากจะมาชวนคุยเรื่องคบกับแฟนมาสองปีแล้วแต่ไม่มีอะไรดีขึ้นจะทำยังไงดีมีคนมาปรึกษาว่าอยากเลิกกับแฟนเพราะรู้สึกว่าคบกันไปชีวิตก็ไม่ได้ดีขึ้นมาเราคบกับแฟนมาเกือบจะสองปีแล้วไม่ได้อยู่ด้วยกันเจอกันแค่ปีละสองครั้งรู้สึกว่ามันเหนื่อยกับความสัมพันธ์ที่ไม่ได้ใช้เวลาร่วมกันไม่เคยคุยเรื่องอนาคตไม่ได้ใช้ชีวิตให้มันดีขึ้นต่างคนต่างทำงานไปเราก็เลยรู้สึกว่าการมีเขามันเหมือนไม่มีเลยอยากอยู่คนเดียวมากกว่าจะดูเห็นแก่ตัวไหมคะผมคิดว่าเรื่องราวนี้เกิดขึ้นซ้ำๆเหมือนประหนึ่งว่านี่คือคนคนเดียวกันเรื่องราวนี้ผมได้ยินมาหนาหูมากนั่นก็คือการที่เราไม่มีความก้าวหน้าในความสัมพันธ์ใดๆเลยผมอยากจะบอกในที่นี้ว่าความสัมพันธ์หนึ่งความสัมพันธ์ไม่ได้แปลว่ามันจะต้องคืบคลานย่างกรายเข้าไปสู่อนาคตที่สุขสกาวเสมอไปชีวิตเราชีวิตหนึ่งไม่ได้มีความการันตีว่ามันจะต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้แบบนู้นฉันต้องวาดฝันว่าทุกชีวิตจะต้องดีอย่างสิ่งที่ฉันต้องการและผมอยากจะบอกตรงนี้เพิ่มเติมว่าเราแค่อยู่กับปัจจุบันเราแค่มีสติถามใจตัวเองว่าเรารักเขาไหมเรามีความสุขเวลาเราอยู่ร่วมกับเขาหรือเปล่าเวลาเราจับมือเขารู้สึกอะไรไหมเวลาเรามองตาเขาเขามีสายตายังไงที่มองเรามาสิ่งเหล่านี้เป็นเป็นตัวเน้นย้ำว่าเราจะอยู่กับคนคนนี้ต่อไปได้หรือเปล่ามันขึ้นอยู่กับสิ่งที่เขาทำมันขึ้นอยู่กับสิ่งที่เขาแสดงออกแล้วมันอยู่ที่ตรงนั้นเลยถ้าเกิดสมมุติเราไม่มีความรู้สึกใดๆร่วมเราเองไม่อยากมองเขาไม่อยากจับมือกับเขาและไม่อยากใช้เวลาร่วมกับเขานั่นคือคำตอบแล้วว่าเราเป็นคนหมดใจเราเป็นคนหมดรักแล้วไม่มีคำตอบอื่นนอกจากนี้อีกเด็ดขาดดังนั้นคุณก็ตัดสินใจมาได้เลยว่าคุณจะทำไงต่อไปกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ผมอยากจะบอกว่าทุกๆครั้งที่คุณเลือกเดินนี่คือสิ่งที่คุณตัดสินใจว่าคุณเลือกเดินออกมาและนั่นอาจจะเป็นสิ่งที่ล้ำค่าที่สุดบนโลกใบนี้เพราะคุณเคารพการตัดสินใจของตัวเองได้แล้วนั่นเองผมไม่ตั้งคำถามขึ้นมาว่าชีวิตคู่ก็คือคนสองคนเราคุยกับแฟนแล้วสนทนากับแฟนแล้วก็ตัดสินใจได้เลยเมื่อเราตัดสินใจสิ่งใดสิ่งหนึ่งกับชีวิตของเราแล้วมันมีคำว่าเป็นคู่เราจะต้องถามแฟนอีกส่วนหนึ่งว่าแฟนเราเห็นด้วยไหมหรือไม่เห็นด้วยอย่างไรนั่นคือหน้าที่ของความเป็นคู่กันเวลาตัดสินใจมีลูกตัดสินใจแต่งงานตัดสินใจในสิ่งต่างๆที่จะมีการปรับเปลี่ยนขยับขยายของชีวิตเราควรจะถามคู่เราสักนิดหนึ่งว่าเราควรจะทำยังไงต่อไปลองถามไถ่ให้มันเป็นปกติ Deep Conversation กันบ้างตามช่วงจังหวะเวลาของชีวิตที่เหมาะสมเหมาะควรลองคุยเรื่องราวสัพเพเหระบ้างเรื่องเที่ยวชวนเที่ยวลองคุยเรื่องการเงินหรือลองคุยเรื่องอื่นๆอีกมากมายที่คุณคิดว่ามันจะกระชับความสัมพันธ์ต่อไปและอาจจะเป็นเหตุการณ์ที่สำคัญและล้ำค่าที่สุดบนโลกใบนี้นั่นคือคุณได้เรียนรู้ว่าคุณได้ฝึกตัดสินใจร่วมกันกับแฟนคุณนั่นเองบางทีจุดที่ยากที่สุดในชีวิตก็คือการตัดสินใจ และการตัดสินใจใดเล่าจึงเป็นสิ่งที่ควรค่าแก่การกระทำ ผมไม่อาจจะบอกได้ว่าสิ่งใดเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของคุณ ผมอยากจะบอกว่าเมื่อคุณรู้แล้ว คุณจงทำสิ่งนั้นต่อไป การตัดสินใจหนึ่งได้เริ่มต้นขึ้น ได้อุบัติขึ้น คุณก็แค่อาจจะต้องตามน้ำมันไป บางสิ่งบางอย่างในชีวิต คุณไม่สามารถที่จะกำหนดกฎเกณฑ์อะไรมาได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงแต่คุณได้แค่รับรู้ว่า นี่คือชีวิตของคุณ นี่คือสาระอันสำคัญที่คุณจะยึดเกาะและยึดถือไปกับมันต่อไป วันใดวันหนึ่งที่คุณมีสิ่งใหม่ๆเข้ามา มันเป็นความสัมพันธ์ที่ดี ความสัมพันธ์ที่แย่ เรื่องราวที่ดีและโอกาสที่ดี รวมถึงเรื่องราวที่ไม่ดีและโอกาสที่ไม่ดี ย่างกายเข้ามาหาคุณ คุณก็เพียงแค่ต้องน้อมรับมัน และอยู่กับมันอย่างมีสติมากที่สุดเท่านั้นเอง ความเห็นแก่ตัว มันคือการที่เรานึกถึงแต่ตัวเอง จนลืมอนาคตของคนอื่น ซึ่งมันต้องดูว่าสิ่งที่เราคิดเราทำมันดีที่สุดหรือยัง ถ้าเกิดสมมติผมบอกได้ว่าความว่าดีที่สุดของแต่ละคนมันไม่เท่าเทียมกัน บางคนจะบอกว่าเฮ้ยคุณทำได้ดีกว่านี้ แต่ใจเราอาจจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยฉันทำได้ดีมากที่สุดเท่านี้แหละ แล้วทุกคนมีเหตุผลของตัวเอง แล้วทุกคนมีบางสิ่งบางอย่างที่มาย้ำเตือนตัวเองว่าเราเป็นใคร เราเหมาะสมกับคนแบบไหน คนแบบนี้แหละที่เราจะมีความสุขร่วมกับเขา เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเดินทางไปไกลมากขึ้นเรื่อยๆ สุดลูกหูลูกตา เราจะพ้นพบว่าตัวเองเดินมาไกลแล้ว เราจะพักตรงนี้แหละ แต่บางคนจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ย มันยังไกลไม่พอ ฉันอยากจะเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่าง ฉันอยากจะไปดินแดนมหัศจรรย์ที่มันไม่เคยเกิดขึ้นจริง เราเรียนรู้ที่จะเป็นเจ้าป่า เราก็จงจำเป็นจะต้องเรียนรู้จะปกครองตัวเองก่อน เหมือนกันการที่เราจะมีคู่ครอง เราก็ต้องอยู่ตัวเองให้เป็น รักตัวเองให้เป็นก่อน ก่อนที่เราจะไปรักคนอื่น หลายครั้งหลายคราวที่ผมเห็น คนที่แยกความรักกับความหลงไม่ออก เขาคิดว่านี่คือความรัก แต่เขากำลังหลง หลงทิศหลงทาง หลงตัวตนและหลงตัวเราเอง สิ่งเหล่านั้นกลับมาย้ำเตือนเราว่า ไม่มีสิ่งใดเลย ที่จะสำคัญไปมากกว่าอนาคตของคนอื่น เมื่อเรามีอนาคตของตัวเองแล้ว เราจงใส่ใจอนาคตของคนอื่น ให้มากขึ้นเรื่อยๆ เงินทองเป็นของนอกกาย ความสุขเป็นของสิ่งที่เราฝักใฝ่และตามหามัน แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันล้วนแต่เราต้องร่วมสร้างมันขึ้นมา ต้องใช้เซนส์ ต้องใช้สัญชาตญาณ ต้องใช้เพื่อนร่วมเดินทางอีกมากมาย ที่ประกอบเข้าด้วยกันเป็นเราณวันนี้ เราไม่มีทางเดินเดี่ยวๆ ดุ่มๆ แล้วดีขึ้นมาได้เลย เราทุกคนล้วนแต่มีเบื้องหลังการถ่ายทำ มีคนที่รักเราเกลียดเราระหว่างทางตลอดเวลา เขาหล่อหลอมให้เราดีขึ้น แข็งแกร่งขึ้น และเราก็จะมีความสุขมากขึ้นตาม คนเรามีเหตุผลในการมีชีวิตอยู่ที่แตกต่างกัน บางคนอยากคบหากัน และก็ดีขึ้นเรื่อยๆ ทั้งชีวิตมวลรวม สุขภาพจิต และสุขภาพกาย สามสิ่งนี้มันอาจจะเป็นสิ่งที่เราทุกคนละเลยกันไปมากกว่า ชีวิตมวลรวมของเราเป็นอย่างไร เราลองมารีวิวในแต่ละปี ทุกๆต้นปีเราลองดูชีวิตที่ผ่านมาในปีที่แล้วว่าชีวิตเราดีขึ้นหรือแย่ลงอย่างไร มีอะไรก้าวหน้าพัฒนาถอยหลัง หรือคงที่บ้าง รวมไปถึงสุขภาพจิตสุขภาพใจ เราแข็งแรงแข็งแกร่งขึ้นหรือเปล่า เราต้องพึ่งพาพึ่งพิงใครไหม เราอยู่เดียวได้หรือยัง พึ่งพาตนเอง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ได้หรือยัง รวมไปถึงสุขภาพกาย เราออกกำลังกายเป็นประจำไหม เข้ายิมวิ่ง เช็คอัตราการเต้นหัวใจ อุณหภูมิร่างกาย สิ่งใดก็ตามที่มันย้ำเตือนเราว่าให้เราต้องเช็คตรวจสอบสอบทาน เราทำมันบ้างไหม สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ผมเชื่อว่าแทนที่เราจะไปโฟกัสเรื่องอื่น เราย้อนกลับมาโฟกัสที่ตัวเอง ทำเองให้ดีก่อนดีไหม ทำเองให้เหมือนน่าค้นหา เวลาเราขายของ เราก็ต้องมั่นใจว่าของชิ้นนั้นเป็นสิ่งที่ดี เวลาเราขายเรื่องของการบริการ เราก็ต้องมั่นใจว่าการบริการนี้ยอดเยี่ยมที่สุดที่เราจะทำได้เลย นั่นแหละ Product and Service เราต้องยอดเยี่ยม เราถึงจะทำมันได้ดี สุดท้ายนี้ อนาคตเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากวันนี้ ถ้าตอบคำถามในวันนี้ได้แล้วว่าไม่รัก อนาคตก็คงไม่ผิดแผกไปจากเดิมเท่าไหร่ เมื่อเราถึงทางแยกของชีวิตหรือโชคชะตา สิ่งที่ผมชอบกลับมาถามตัวเองเสมอว่า เราเลือกสิ่งนี้ไปทำไม เราเลือกสิ่งนี้เพราะอะไร ความรักมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของชีวิต มันไม่ใช่ทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง แน่นอนความรักเสกสรรปั้นแต่งทุกสิ่งทุกอย่างให้มันดีขึ้น งดงามขึ้น แต่ถ้าเราไม่รักกัน นี่คือความหายนะของชีวิตของโลกเราใบนี้เลย จงย้ำเตือนตัวเองว่าวันนี้เราอยู่และใช้ชีวิตไปเพื่ออะไร เราเก็บเกี่ยวสถานการณ์ต่างๆ เข้ามาในใจของเรามากน้อยเพียงใด เรากอบโกยทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อสิ่งใดกันแน่ ความรักเราสามารถสร้างผลิตเองได้หรือเปล่า หรือเราต้องรอคอยคนใดคนหนึ่งมาให้เราตลอดเวลา เรามีลูกไหม ถ้าเรามีลูกเราก็อยู่กับลูก ถ้าเราไม่มีลูกหาอะไรทำ หากิจกรรมที่มันสร้างสรรค์ที่มันมีประโยชน์ต่อไปกับสังคม เพื่อเราได้สร้างคุณค่าต่อไป เรียนรู้ให้ได้ว่าโลกเราใบนี้ยังมีสิ่งต่างๆมากมายให้เราค้นหา เรื่องความรักเป็นแค่หมุดหมายหนึ่งของชีวิต ไม่ทุกอย่างทั้งหมดของชีวิต บางคนมีคู่ก็อยากโสด บางคนอยากโสดก็อยากมีคู่ เขาเรียกว่าคนในอยากออก คนนอกอยากเข้า ตลอดเวลาแบบนี้วนเวียนไปเรื่อยๆ อย่างไม่รู้จักจบจากสิ้น เมื่อเรามีความสุขในที่ที่หนึ่ง เราก็จะสามารถอยู่กับมันอย่างยาวนานได้พอสมควร แต่เมื่อไหร่ก็ตามให้เราเริ่มอิ่มตัว เริ่มอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เริ่มอยากจะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ นั่นแหละจะเป็นจุดที่เราอาจจะต้องถามตัวเองอีกครั้งหนึ่งว่า ฉันตัดสินใจสิ่งนี้ เพราะฉันต้องการมันจริงๆ หรือฉันตัดสินใจสิ่งนี้ไป เพราะสังคมหรือเพื่อนฉันต้องการ นี่เป็นมาตรวัดที่สำคัญสำหรับเราว่า เราต้องการสิ่งนี้จริงๆหรือเปล่า หรือเราไม่ต้องการมันเลย เมื่อเราต้องการมัน จงตั้งใจดูแลรักษาสิ่งนี้ให้ดีที่สุด แต่ถ้าเราไม่ต้องการมันแล้ว หรือไม่ต้องการมันจริงๆ เราก็แค่เปลี่ยนมัน และเรียนรู้ที่จะหาในสิ่งที่เราต้องการจริงๆ จะดีที่สุด สิ่งนี้เป็นตัวตอบโจทย์ว่าชีวิตเราต้องการอะไร ให้เราจงหมุดหมายไปทิศทางนั้นจะดีกว่า ผมเชื่อว่าทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอ ขอบคุณครับ
รวมถึงคุณสามารถแชร์ประสบการณ์ผ่านทาง Facebook Twitter และ YouTube และอย่าลืมติด แฮชแท็ก เพื่อนปรึกษาหรือ Friendtalkative ด้วยนะครับ